คันมีบุญแล้วก็อุปมาคือกันกับนี่นะ สมมุติว่าเฮาไปกรุงเทพเนี่ยเอา เมียไปกรุงเทพแต่ผัวไปนำบ่ได้ คันมีเงินพันบาทให้เมียไป ไปฮอดกรุงเทพแล้วก็เบิดเลยห้าร้อยบาทอย่างหน่อยหั่น เหลือห้าร้อยบาทที่ไปนอนใส่กินหยัง เห็นบ่ลำบากทุกกรณีข้อนี้ฉันใดผู้มีบุญน้อย ตายจากโลกมนุษย์ไปสู่สัมปรายภพลำบากทุกประการ เห็นบ่คำว่าสุโลกมนุษย์ก็ยากจนเข็ญใจอายุสั้นพลันตายโรคไข้ไข้เจ็บเบียดเบียนมากตาบอดหูหนวกเป็นต้น เห็นบ่ อันนี้คนบุญหน่อยเป็นแนวนั้น แต่ว่าคันเข้าไปกรุงเทพเนี่ยเอาสมมติว่า ให้ผัวไปกรุงเทพเมียแล้วว่าพ่อค่อยไปน้ำเจ้าบ่ได้เด้อค่อยให้เจ้าเนี่ยไปผู้เดียวซะ ค่อยไปน้ำบ่ได้อีหลี แต่ว่าค่อยมีเงินให้เจ้าสิบล้าน สะดวกบ่ผู้พัน ค่ารถห้าร้อยบาท เหลืออยู่เก้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ไปฮอดแล้วก็อยากกินหยังอโหล นอน วี ไอ พี เขาปูที่นอนให้ซักผ้าซักแพรให้เบิดสะดวกทุกประการฉันใด ผู้มีบุญจากมนุษย์ไปก็เหมือนกันฉันนั้นและที่ไปให้เหตุอหย่าง ข้อสำคัญต้องเข้าใจตัวนี้ล่ะสร้างบุญร่วมกัน เห็นบ่สร้างกุศลบารมีที่ร่วมกันแล้วอยู่ก็สุขสงบเย็นจากไปก็ไปดี เห็นบ่คนเข้าใจจังซี่แล้วความทุกข์ย่อมลดลง ประการสุดท้ายบัดนี้ ทุกชีวิตเกิดมาต้องพลัดพรากจากกันและกัน เห็นบ่ โลกมนุษย์ได้นี่ ต้องนะมันไม่ควรได้ มันไม่ควรพลัดพรากได้ มันต้องต้องพลัดพรากจากกันและกันสามีต้องพลัดพรากจากภรรยาภรรยาต้องพลัดพรากจากสามีพ่อแม่พลัดพรากจากลูกๆลูกๆต้องพลัดพรากจากพ่อปักจากแม่ปู่ย่าตายายก็ต้องพลัดพรากจากหลานๆเห็นบ่ ญาติพี่น้องทางโลกต้องพลัดพรากจากกันและกันแม้พระราชาก็พลัดพรากจากพระสงฆ์นิกร เห็นบ่พระสงฆ์นิกรก็พลัดพรากจากพระราชาเป็นต้น เพราะฉะนั้นมนุษย์โลกเฮาเนี่ยหลวงตาก็เลยเทศน์โลกแห่งความผิดหวัง ทุกคนไม่อยากแก่มันก็แก่ก็ผิดหวัง คันว่าอยากเฒ่านั่น ผิดหวังได้นี่แต่ถ้าผู้ใดเข้าใจว่าธรรมดาบ่ผิดหวังอย่างเห็นบ่ ทุกคนต้องเจ็บต้องป่วย เวลาเจ็บเวลาป่วยก็ธรรมดาอีกบ่ได้ผิดหวังได้นี่ แต่คันผู้ใดบ่อยากเจ็บอยากป่วยเวลาป่วยมาผิดหวัง บางคนเข้าใจว่าเมื่อวีซ่าหมดอายุทุกคนต้องกลับคือตาย เมื่อถึงวาระนั้น เขาก็ไม่ได้ผิดหวังเพราะเขาไม่ได้เป็นทุกข์เพราะการตายนั้น เห็นบ่ ใครตายก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะรู้อยู่ว่าทุกคนต้องตาย เห็นบ่ คันผู้ใดบ่อยากตายนี่บ่อยากให้ผู้นั้นตายบ่อยากให้ผู้นี้ตาย เฮาคิดได้อยู่แต่ว่าต้องรู้ความจริงว่าทุกคนต้องตาย คันตายอีหลีก็คือเว้าแล้ววีซ่าท่านหมดก่อนกลับก่อนนะท่านนะเดี๋ยวฉันตามไป ให้จะไปผู้เดียวก่อนเด้อก็ว่าฉันตัว แล้วเขาก็เฮ็ดบุญให้ก็เลยไม่ผิดหวังเห็นบ่ การพลัดพรากก็เช่นกัน สักวันหนึ่งเราต้องพลัดพรากจากกันและกัน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแน่นอน อันนี้คือโลกมนุษย์เฮาเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดการพลัดพรากก็ธรรมดา ไม่ได้เป็นทุกข์อะไรไม่ได้ผิดหวัง แต่ถ้าหากว่าไปยึดมั่นถือมั่นไม่อยากให้มันพลัดพรากเมื่อมันถึงเวลา กฎแห่งกรรมจัดสรรให้ มันก็ต้องพลัดพรากบ่แม่นพลัดพรากแต่เวลาตายเด้ยังไม่ตายก็ยังพลัดพรากกัน คือกับรองผู้กำกับเพิ่นมาหาหลวงตาที่ดนผล หน้าบึ้งมาเลย เครียด บ่ยิ้มเด้ แม่ชีพาลงไปหาหลวงตาทั้งลูก หลวงตาเบิ่งแล้วเราโอ้ยแล้วเป็นถูกขักอีหลีหน้าแข้งอีหลีเด้ รองผู้กำกับ หลวงตาเลยถามว่า เวลาเรากราบ <coughs> ท่านรองไม่สบายใจหรือท่านครับ แม่บ้านไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมหรือขับขับขับ ขับสามขับพุ่นนะ หลวงตาเลยถามเป็นยังไงแล้วเลยเล่าเป็นฟังนะแม่บ้านไปมีผัวใหม่เว่าสรุปซะ หลวงตาเลยว่าท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรท่านผมไม่เดือดร้อนครับบ้านผมก็มีรถผมก็มีเงินผมก็มี หน้าที่การงานผมมีทั้งนั้น แล้วท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรเมียไม่อยู่ หยามศักดิ์ศรี เห็นบ่ ว่าอุปนั่นอีดีเด้ หลวงตา <laughs> พยายามเว่าแล้วคุยกันหรือยังกับแม่บ้านคุยแล้วครับแม่บ้านพูดยังไงให้ฉันเดินตามเส้นทางที่ฉันอยากจะเดินเถอะพูดน่ะเมียว่าว่าสัน แล้วท่านคิดยังไงหยามศักดิ์ศรี ว่าอีหยังก็มีแต่หยามศักดิ์ศรี ได้ชั่วโมงครึ่งยังบ่ยิ้มอยู่ หลวงตาเลย เดี๋ยวท่านลองว่าอีหยังฟังกับเราก็ฟังอยู่ได้แต่ว่ามันบ่เข้าใจ ก็ยังเครียดคือเก่าหลวงตาเลยว่า เดี๋ยวท่านลอง หลวงตาถามสักนิด แม่บ้านที่หนีนี่ที่ไปนั้นอายุเท่าไหร่แล้ว เกือบห้าสิบแล้วครับท่านว่า หลวงตาเลยว่า เสียดายของแก่หรือท่านยิ้มแล้วยังวะ เงินบ่ ขนาดเราใช้รถเก่าเรายังไม่อยากได้เรายังขายออกเรายังทิ้ง อันนี้แม่บ้านนี่เราไม่ได้ไล่เขาหนีแต่เขาไปเอง ไม่นานเขาก็จะตาย ดีนะเราไม่ต้องแจกเข้าหาหลวงตาไม่ต้องเสียเงินว่าท่าน มันไปเองมันก็ตายเองมันหลวงตาว่า รถยิ้มแย้มแจ่มใสอีกสามสิบนาทีคุยกันเงินบ่ ได้สองชั่วโมง เราก็เลยจังเมื่อ เมื่อแล้วมันนี่ก็ประมาณสิบมื้อมาอีก ย่างลงไปหาหลวงตาทั้งลมอีกยิ้มมาได้บัดนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสหลวงตาเห็นตั้งแต่ว่าท่านรองเป็นยังไงบ้างผมสบายแล้วครับ ถ้าผมไม่มาหาหลวงตานี่นะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเราสิขาทั้งผัวทั้ง ใส่สู่ทั้งเมีย หลวงตาเลยว่าไม่มีอะไรหรอกท่านนอกจากความโง่หัวแหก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  หาว่าโง่ก็ยังหัวอยู่ ผมมาทำกับข้าวถวายพระครับ ผมอิ่มใจแล้วครับผมสบายใจแล้วครับท่านว่าเห็นบ่ นี่ความยึดมั่นถือมั่นไม่อยากพลัดพราก เด้อเพราะฉะนั้นท่านบางคนก็ให้มาหาหลวงตา หลวงตาเลยบอกเป็นฟัง กฎแห่งกรรมโยม เสียใจทำไม พบก่อนชาติก่อนผัวไปมีเมียหน่อยฮะนะ อันเป็นมาหาหลวงตาลูกศิษย์ได้นี่ เมียก็ให้อยู่มาน่ะ หลวงตาก็ว่าน้องเล่าอยู่เล่าหรือว่าผมรู้ตนเขาครับพันว่า เขาก็ดีดีเพราะว่าอันผู้ใหม่เพิ่นนะ แต่ว่าก็บ่ปะเมียผู้นี้แต่ว่าผู้หันดีรู้ตนพันว่า หลวงตาเลยว่าอันนี้บ่แม่นรู้ตนดอก บ่แม่นรู้ตน อันนี้ไม่ใช่เมตตา แต่พาเขาเฮ็ดบาปหลวงตาว่า เห็นบ่เจ้าของมีเมียอยู่แล้ว แล้วเขามานอนน้ำเฮาเขาก็เป็นบาป เราก็เป็นบาป อันนี้สร้างทุกข์สร้างโทษให้เขาบ่แม่นหักเขาถ้าใจพระจิตดวงนี้ลงนรก หลวงตาว่า เมื่อหันมาทั้งเมียเด้มาทั้งลูกให้เป็นลูกมาหรือบ่มา ไปหาหลวงตาหลวงตาได้บอกไปฟังโยม แม่ออกว่าซั่นเว้าศีสาเศร้าอย่าเป็นทุกข์อย่าให้ หลวงตาเว้ากับ พ่อบ้านแล้ว พอหลวงตาชี้แจงคักๆแล้วเราเศร้าเลย เลิกเลย หลวงตาว่าอันนี้เฮา พาเขาเฮ็ดบาป บ่แม่นสงสาร โดยกิเลสเองว่าซั่นหลวงตาว่า อันนี้ความโง่ไม่ใช่ความเป็นฉลาดหลวงตาว่า ก็เลยเว้าไปแล้วฟังว่าที่สาเหตุที่ผัวไปมีเมียใหม่หรือเมียน้อยอย่างต่างๆก็ตามนอกใจนะ เพราะว่าภพก่อนชาติก่อนเฮาเฮ็ดผัวมาจังซั่น เมื่อกรรมมันจัดสรรมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งๆที่หักกันอยู่แต่ก็ไป นอกใจ พอเฮาเคยเฮ็ดให้ผัวมาแต่ภพก่อนชาติก่อนไปโทษใครหลวงตาว่า เราสร้างมาเองเพราะฉะนั้นเมื่อกรรมมันมีพลังมันก็ให้ผลเอง เพราะชี้แจงแล้วเราเศร้าไห้ยังวะ อยู่นับกันคู่มือนี้ แล้วก็เลิกเลยจังซี่นะ อันนี้เว่าไปฟังเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นไผเสียอย่างมากกะซังมันสิแสดงให้เห็นโลด จังซี่นะแต่ว่าถึงว่ามันสิแสดงสังใดกะซังถ้าเราใช้หลักธรรมเฮาสิบ่เฮ็ดตามมัน เห็นบ่ คันหลักธรรมนี่ แน่นอนอีหลีใด ถ้าเข้าใจในชีวิตเข้าใจในความจริงมีธรรมคุ้มครองจิตแล้ว แม้เอียงก็จะเกิดขึ้นกระสร้างอันนี้จะไม่สะเทือน เห็นบ่บ่เอ็นเอียงไปน้ำใด แม้สิคิดผิดมันก็ไม่ไปตาม คันเฮาใส่หลักธรรมอยู่จังสี่สามารถแก้ไขพัฒนาชีวิตของเรา ได้ จังสินะเพราะฉะนั้นไผสิว่าในใดก็สร้างเด้อฝากไว้ ไผสิว่าในใดก็สร้างเฮาบ่ตำหนิผู้ใดเฮาบ่ว่าให้ผู้ใดแต่ว่าเรารู้อยู่ บัดนี้สรุปไปฟังหลวงตาเขียนไว้ทั้งนี้เวลาออกไปหันอ่านเอา อยู่ป้ายนั่น คิดดีพูดดีทำดี เวลาใด ย่อมดีได้ทุกทุกเวลา เข้าใจตัว บ่ต้องไปเบิ่งหมอดู บ่ไปเบิ่งหยังคิดดีคือหยังเว้าดีคือหยังทำดีคือหยัง อันนี้หลักพระพุทธเจ้าตรัส ฤกษ์ดีงามฤกษ์ดียามดีรุ่งเรืองดีสว่างดี ก็คือคิดดีพูดดีทำดีนี้ ดีปัจจุเวลาอดีตก็จะดีอนาคตก็จะดีด้วยปัจจุบันดีนะ ใช่หลักนี่ จังสินะ เด้อ เข้าใจตัว
ขออนุญาตครับ
ฮะ
ได้พอดีรถผมนะครับหลวงตา
ฮะ
พอดีมันมีลุงคนหนึ่งอยู่ข้างบ้านผมพาเราไปหาหมอ